สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนหมูกาย Garden นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของน้อมนะคะ คลิปนี้นะคะน้อมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาทำก้อยไข่มดแดงฉบับอีสานกันนะคะ เพื่อนๆ ได้ไข่มดแดงมานะคะ นี่ อ้วนมากๆเลยนะคะเพื่อนๆน่ากินมากๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำก้อยไข่มดแดงนะคะ หรือว่ายำไข่มดแดงนั่นเองนะคะ นี่ก็มีผักเยอะแยะนะคะในสวนนะคะ ก็เครื่องปรุงนะคะก็จะมีมะนาวนะคะเพื่อนๆหอมผักชีนะคะ จะมีผักแพรวหรือว่าผักชีใบเลื่อยใส่ด้วยก็ได้นะคะ ก็ตามแต่เราจะหาได้แล้วก็เราชอบนะคะ แล้วก็มีหอมแดงซอยนะคะ มี กระเทียมหั่นฝอยแบบนี้นะคะ มีผงนัวนะคะ มีพริก นะคะพริกหั่นฝอย แล้วก็มีพริกป่นนะคะ ความเผ็ดก็ตามใจชอบได้เลยนะคะ แล้วก็มีข้าวคั่วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีน้ำปลาร้านะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ก็ขั้นตอนแรกคือใส่มะนาวไปก่อนนะคะ บีบมะนาวเลยนะคะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะได้เลยนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ ถึงแซ่บๆเปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วนะคะ ใส่ไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ ใส่หมดเหมือนกันนะคะ แล้วก็คนนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ หอมมากนะคะ หอมมะนาวมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ หอมรสชาติแบบแซ่บมากๆนะคะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวนะคะ นำใช้เป็นน้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆ เพิ่มความนัวนะคะ ใครที่ไม่กินปลาร้าก็สามารถใส่น้ำปลาได้นะคะ ใส่น้ำปลาลงไปแทนน้ำปลาร้าหรือว่าใส่ทั้งสองอย่างก็ได้ บางคนก็ใส่ทั้งสองอย่างนะคะ แต่ว่าน้องชอบน้ำปลาร้าน้องก็ใส่เป็นน้ำปลาร้าไปนะคะ โอ้ยหอมมากๆค่ะเพื่อนๆ หอมมะนาวหอมข้าวคั่วนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติตามใจชอบได้เลย โอ้โห สีสันสดใสมาก ไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะคะ เป๊ะมาก อร่อยมากๆนะคะ มะนาวเหลือ ใส่มะนาวลงไปอีก โอ้โห แซ่บมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่แล้วก็มีผักเยอะแยะเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปแซ่บด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนหมูกาย Garden นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของน้อมนะคะ คลิปนี้นะคะน้อมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะมากินนะคะ ก้อยไข่มดแดงนะคะ เพื่อนๆฉบับอีสานนะคะ น้อมมีวิธีการทำก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็ใครที่มีไข่มดแดงก็ลองทำสูตรนี้ดูนะคะ ก็มีผักเยอะแยะเลยนะคะ มียอดผักบุ้งอ่อนๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆมีผักที่หาได้ตามข้าง ในสวนนะคะ แล้วก็มีชะอมค่ะ มียอด มะกอกนะคะ ผักแพรวค่ะ แล้วก็มี มะเขือพวงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีหอมแดงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็พกมาด้วยนะคะ ข้าวเหนียวน้อย <laughs> กล้องเขาหน่อยค่ะแม่ <laughs> อันนี้น่าจะไม่ค่าแล้วค่ะ ดูดิ <laughs> เยอะนะคะเพื่อนๆ ก้อยไข่มดแดงนี้ต้องกินกับข้าวเหนียวนะคะ พกกล่องข้าวเหนียวน้อยมาด้วยนะคะ ก่อนไปแซ่บด้วยกันนะคะ เพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้อมด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้น้อมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะน้อมจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ก็ ไปแซ่บด้วยกันเลยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อ้อนสุดๆเลยนะคะ <laughs> ไปเลยค่ะ เดี๋ยวไปกินกันเลยนะคะ แซ่บมากนะคะเพื่อนๆเมื่อกี้ชิมแล้วอร่อยมากนะคะ กินกับยอดมะกอกนะคะ เข้ากันยอดมะกอกออกเปรี้ยวแล้วก็หอมนะคะ อร่อยมาก <laughs> อร่อยมากๆ ผักแพรวนะคะ อร่อยมาก <laughs> อาหารชั้นสูงนะคะเพื่อนๆหากินยากนะคะ ยากนะคะกว่าจะได้มานี่คือโดนมดกัดไปกี่ตัวไม่รู้นะคะ <laughs> หอมแดงหวาน ในลำปางร้อนมากนะคะเพื่อนๆ แต่คาดว่าน่าจะร้อนทุกจังหวัดนะคะ ตอนเช้านี่น้องต้องเร่งให้ดอกให้น้ำนะคะเพื่อนๆ ดอกไม้เขาร้อนนะคะ ร้อนเกินไปก็สงสารเขานะคะ อยู่แดดร้อยด้วยนะคะ คุณนายตื่นสายแพ้เซี่ยงไฮ้ เต็มปากเต็มคำมากเลยนะคะ อ้วนไข่อ้วนมากเลยนะคะ อันนี้เป็นข้าวเที่ยงนะคะเพื่อนๆ คุณป้าเขาไปสอยไข่มดแดงมานะคะ ได้มานะคะ ตอนเอามาให้ตอนประมาณเที่ยงนะคะ ก็ป้อนข้าวน้องกายเสร็จเรียบร้อย พาเขาเล่นสักพักหนึ่งก็ พาเขาเข้านอนนะคะ ก็เลยได้กินข้าวเที่ยงตอนบ่าย3 โมงแบบนี้นะคะ ตอนนี้บ่าย3 โมงนะคะ บ่าย3 โมงเย็น แล้วก็จะอิ่มจนถึงเย็นเลยนะคะ ตอนเย็นก็แค่ทำกับข้าวรอพ่อกุ๊กนะคะ พ่อกุ๊กกลับมา บางทีก็หิวอีก <laughs> มื้อนี้มีข้าวเหนียวน่าจะ ยาวนะคะ <laughs> ถ้าวันไหนกินแต่ส้มตำไม่มีข้าวอย่างเงี้ยนะคะ เย็นๆก็หิวอีกนะคะ นำจะได้ทำคลิปประมาณช่วงบ่าย3 โมง ช่วงเช้าเร่งทำงานนะคะ เร่งทำงานในสวนเพราะว่าจะไม่ค่อยร้อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ลูกหลับตอนเช้าด้วยนะคะ ช่วงบ่ายก็ ร้อนจัดก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ บางวันก็หางานในร่มทำนะคะ อย่างเพาะชำอะไรเงี้ย เราทำในร่มได้ พาลูกเล่นน้ำบ้างหน้าร้อนนะคะ หน้าร้อนชอบเล่นน้ำนะคะเด็ก <laughs> เปิดน้ำใส่กะละมังให้นี่ชอบใจมากเลยนะคะ ชอบมาก ไข่มดแดงนี่รู้สึกว่าจะกินได้ทุกภาคเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นเพื่อนๆทางภาคใต้ก็ไปหาไข่มดแดงไปสอยไข่มดแดงเหมือนกันนะคะ อีสานทางเหนือ เหนือนี่ก็คือคุณป้าเขาไปสอยมาให้นะคะ มาขายให้นะคะ อีสานก็เหมือนกันนำกลับไปที่อีสานที่บุรีรัมย์น้องก็ได้กินนะคะเพื่อนๆไข่มดแดง แต่ว่า <coughs> เวลาที่ปรุงอาหารนะคะ ก็อาจจะต่างกันหน่อยนะคะ อันนี้ก็คืออีสาน <laughs> ก้อยไข่มดแดงนะคะ เครื่องปรุงก็เหมือนก้อยเนื้อก้อยหมูปกตินะคะ เพียงแต่ว่า นำใส่ปลาร้านะคะ ทั้งพริกป่นทั้งพริกซอยนะคะเพื่อนๆ แซ่บมาก ที่เห็นอยู่ตรงหน้าตรงข้างหลังนี้คือเลมอนลามนะคะเพื่อนๆ ใบใหญ่กว่าหน้านะคะ <laughs> อันนี้เป็นต้นวัยรุ่นนะคะเพื่อนๆ ต้นแม่นี่คือใบใหญ่มากนะคะ ใหญ่กว่านี้ ตอนนี้ต้นแม่ใหญ่กว่านี้ประมาณใบใหญ่กว่านี้ประมาณ2เท่านะคะ อันนี้คือต้นลูกของเขานะคะ แต่ว่าก็เติบโตเป็นวัยรุ่นแล้วนะคะเพื่อนๆ เลมอนลามนี่เลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงในน้ำก็ได้นะคะ เหมือนบัว หรือว่าเลี้ยง บนบกก็ได้ แต่ว่าต้องมีกระถางจานรองนะคะ กระมังรองน้ำก็ได้นะคะเพื่อนๆ ให้เขาแช่อยู่ในน้ำ เศษ1/3ของกระถางนะคะ ให้ก้นกระถางจมน้ำสักประมาณเศษ1/3นะคะ เลี้ยงแบบไหนก็ได้ดูแลง่ายมากๆนะคะ ใครที่อยากเลี้ยงนะคะน้องก็มีนะคะ ต้นลูกนะคะ แบ่งให้นะคะ ใครที่อยากได้ก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับเลมอนลามนะคะ เลี้ยงในบ่อวงนะคะเพื่อนๆบ่อวงซีเมนต์นะคะ แล้วก็เอาแหนแดงลงนะคะเพื่อนๆสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้นลูกตอนนี้เรามี เลมอนลามนะคะเพื่อนๆแล้วก็มี Black Magic นะคะ Black Magic ถ้าใครอยากได้อยากเลี้ยงบอนดำนะคะเพื่อนๆต้นใหญ่นะคะต้นใหญ่เหมือนกันนะคะกับเลมอนลามนะคะจริงๆแล้วเขาสูงได้เกือบท่วมหัวเรานะคะเพื่อนๆ เกินกว่านั้นก็ได้ขึ้นอยู่กับการดูแลด้วยนะคะ ใบใหญ่แล้วก็สูงนะคะสวยมากเอาไว้ปลูก ประดับหน้าบ้านนะคะสวยงามแล้วก็ดูแลง่ายนะคะ สำหรับคนที่หลงรักโคโลคาเซียนะคะเป็นตระกูลโคโลคาเซียนะคะเพื่อนๆ สวยแล้วก็ดูแลง่ายนะคะ ช่วงนี้ก็ราคาก็ ไม่ขึ้นดาวอังคารนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าหน้าฝนก็ดูราคากันอีกทีนึงนะคะตอนนี้ถ้าเราอยากได้ต้นไม้ ตัวไหนก็ต้องรีบจับจองนะคะ เดี๋ยวหน้าฝนมาก็จะขึ้นดาวอังคารไปอีกนะคะ ซื้อไม้ช่วงหน้าแล้งนี่จะได้ไม้ที่ราคาย่อมเยาหน่อยนะคะ ราคาที่ไม่กระโดดขึ้นดาวนะคะ <laughs> กระโดดขึ้นยาน <laughs> ขึ้นยานอวกาศไปดาวอังคารเรียบร้อย <laughs> ตอนนำซื้อมานี่คือขึ้น ยาน อวกาศมาเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ต้นเล็กนิดเดียวนะคะ ไม้ชนิดไหนก็ช่างถ้าเราเลี้ยงด้วยใจรักนะคะเพื่อนๆเลี้ยงจากความชอบนะคะเราก็จะไม่ซีเรียสว่าเขาจะขึ้นหรือเขาจะลงนะคะ เรามีหน้าที่ก็คือนำปลูกต้นไม้ขาย เรามีหน้าที่ขยายพันธุ์เขาไปเรื่อยๆนะคะ วันหนึ่งเราได้ขายนะคะในราคาที่อาจจะต่ำกว่าที่เราซื้อมาก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ทำจำนวนเอาไว้นะคะดูแลเขานะคะเขาก็ออกลูกออกหลานให้เราเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆจากที่เรามีต้นเดียวที่อยากได้มากๆอดใจซื้อ ตัดสินใจซื้อมานะคะทุกวันนี้เราก็มีเขาก็ออกลูกออกหลานให้เรานะคะยิ่งโคโลคาเซียเนี่ย เขาจะออกเป็นไหลนะคะเพื่อนๆ ต้นก็คือออกลูกง่ายมากนะคะออกลูกขยายพันธุ์ไวมากนะคะเพื่อนๆ ลองเลี้ยงผ่านหนาวมาแล้วนะคะ เขาแข็งแรงดีค่ะไม่มีปัญหานะคะกับหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆ ยังสวยงามอยู่กับเราเหมือนเดิมนะคะ โคโลคาเซียไม่ค่อยมีปัญหานะคะ หน้าหนาว ยิ่งมาเจออากาศร้อนๆอย่างเงี้ย นำเลี้ยงแดดร้อยนะคะเพื่อนๆอันนี้นำเอาเข้ามา ทำเป็นฉากนะคะเลี้ยงแดดร้อยนะคะเพื่อนๆ ก็อยู่ได้นะคะแต่ว่า เลี้ยงในน้ำนะคะ เขาก็อยู่อากาศแดดร้อยได้อย่างสบายเลยนะคะ แรกๆถ้านำไปปลูกแล้วมีใบไหม้นะคะใบ ขอบใบไหม้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เขาจะปรับตัวนะคะเราไม่รู้ว่าเจ้าของเดิมเขาเลี้ยงแบบไหนนะคะแต่พอเราเอามาเลี้ยงแดดร้อยเนี่ยตอนที่นำซื้อมาก็เหมือนกันนะคะ เราไม่รู้ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเคยเลี้ยงแบบไหนเขาอาจจะเลี้ยงอยู่แดดรำไรหรือว่าร่ม 100% นะคะแต่ความจริงเขาอยู่ได้ทุกสภาพเลยนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเลี้ยงแดดร้อยเนี่ยนำสะดวกเป็นแดดร้อยเพราะว่าเป็นวงซีเมนต์วงบ่อซีเมนต์นะคะ เลี้ยงแดดร้อยตอนแรกที่เอามาเขาก็มีขอบใบไหม้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าใบต่อไปที่ เขาจะแทงหลอดใหม่ออกมาค่ะเขาก็จะค่อยๆปรับตัวนะคะ สักพักหนึ่งเขาก็จะไม่มีใบไหม้แล้วนะคะ เป็นการปรับตัวของต้นไม้นะคะเพื่อนๆต้นไม้เกือบทุกชนิดที่ เลี้ยงแดดร้อยได้เลี้ยงแดดรำไรได้เลี้ยงในร่มได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเขาเคยเจอแบบไหนแล้วก็ระหว่างการเดินทางนะคะ เดินทางมาไกลไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีการฟื้นตัวนะคะก็มีการฟักตัวมีการรอฟื้นตัวนะคะ ของต้นไม้ก็เกือบทุกชนิดนะคะ เวลาที่เราเอามาย้ายกระถางหรือว่าอะไรเขาก็ต้องรอปรับตัวนะคะกับสภาพแวดล้อมใหม่นะคะ บางคนจะตกใจ ทำไมเอามาเลี้ยงแล้วใบไหม้เลยขอบใบไหม้นะคะจะตายไหมอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ตายนะคะ โคโลคาเซียเนี่ย ตัดใบ ส่วนใหญ่ที่นำซื้อมาส่วนใหญ่เขาก็จะตัดใบแล้วก็ส่งมาให้นะคะก็จะ save ค่า ตัดสดนะคะแล้วเราก็จะเสียค่าส่งน้อยนะคะเพื่อนๆแบบตัดสดนะคะ ตัดสดแล้วก็ตัดใบออกเลยนะคะพอเรานำมาปลูกสักอาทิตย์หนึ่งถึง10 วันเนี่ยเขาก็จะเริ่มแตกใบใหม่นะคะไม่ต้องซีเรียสนะคะ ตระกูลนี้ปลูกง่ายนะคะ แต่ถ้าเราให้แม่ค้าส่งทั้งกระถาง ค่าส่งก็จะแพงนะคะ ส่วนใหญ่น้องก็จะเลือกแบบตัดสดนะคะเพื่อนๆราคาต่ำกว่า เพราะว่าต่ำกว่าที่แบบใส่กระถางมานะคะทั้งกระถางราคาเขาต่ำกว่าแล้วก็ค่าส่งถูกกว่านะคะเราก็เอามาดูแลเองนะคะ สำหรับคนที่ ทุนน้อยนะคะเพื่อนๆเลือกแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยู่ในจังหวัดเดียวกันอยู่ในอำเภอจังหวัดเดียวกันใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยก็สามารถส่งให้ได้เลยนะคะ ส่งเป็นแบบกระถางให้ได้เลยนะคะ เกือบหมดนะคะเพื่อนๆ <laughs> กินไปคุยไปนะคะ อิ่มแล้วนะคะนำขอฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับ เมนูนะคะก้อยไข่มดแดงนะคะฉบับอีสานนะคะฉบับลูกอีสานเลยนะคะลูกอีสานขนาดแท้เลยนะคะ ใครที่อยากลองทำนะคะสูตรนี้ก็ลองไปทำกันดูนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็นำขอฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับดอกคุณนายตื่นสายแล้วก็แพรเซี่ยงไฮ้นะคะหรือว่าตระกูลโคโลคาเซียนะคะตอนนี้โคโลคาเซียน้องก็จะมีทั้ง เลมอนลามที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็มี Black Magic นะคะเพื่อนๆ Black Magic นะคะบำดำนะคะเพื่อนๆก็ใครที่สนใจที่อยากจะเลี้ยงนะคะก็ทักไลน์ ID น้องเข้ามาได้เลยที่เบอร์095ค่ะ219 7328จะโทรหรือว่าจะไลน์ก็ได้นะคะ นี่น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะอันนี้คือไซส์ มัธยมนะคะเพื่อนๆยังไม่ได้เป็นคือสามารถตั้งแม่ได้เลยนะคะแต่ว่าเขาเป็นไซส์วัยรุ่นหน่อยนะคะเพื่อนๆความจริงแล้วสูงท่วมหัวเราเลยนะคะอันนี้เรานั่งนะคะนั่งก็ท่วมหัวน้องประมาณนี้นะคะใครที่อยากเลี้ยงก็ทักทายกันเข้ามานะคะ สำหรับคลิปนี้น้ำต้องขอลาไปแล้วนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามให้น้ำหน่อยนะคะเพื่อนๆ <laughs> จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะคะสัญญาว่าจะทำคลิปให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะด้วยเลมอนลามค่ะสวัสดีค่ะ